ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานสอนเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ข้อมูลผู้รับการประเมินนางสาวลักษณาภูจำปา ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านหนองว่าหนองแคนดอนบาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคาม เขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัวนางสาวลักษณาภูจำปาเกิดเมื่อวันที่ หก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปี ภูมิลำเนาบ้านคอกม้า ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จบชั้นปริญญาตรีสาขาวิชาการบัญชีคณะการบัญชีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จบประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาวิชาชีพครูคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประวัติการรับราชการบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านหนองว่าหนองแคนดอนบาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ภาระงานสอนปฏิบัติหน้าที่การสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาระงานที่ได้รับมอบหมายนางสาวลักษณาภูจำปาได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษจากผู้บังคับบัญชาให้ปฏิบัติหน้าที่ดังนี้เป็นครูประจำชั้น ประถมศึกษาปีที่ หก ครูเวรประจำวันอังคารและงานอื่นๆตามฝ่ายที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาดังนี้ รับผิดชอบงานระบบ ดี เอ็ม ซี รับผิดชอบระบบ อี จี พี รับผิดชอบโครงการเข้าค่ายลูกเสือ เนตรนารี ผลการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง ด้านที่หนึ่งด้านการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและการพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มศักยภาพโดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทสถานศึกษาผู้เรียนและท้องถิ่น หนึ่งจุดสอง การออกแบบการเรียนรู้ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา ธรรมชาติของสาระการเรียนรู้เหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะคุณลักษณะประจำวิชา หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยยึดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมและได้ลงมือทำด้วยตนเอง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ส่งเสริมผู้เรียนให้ได้ทำงานเป็นคู่หรือทำงานเป็นกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ในการทำงานร่วมกัน นอกจากนี้ยังทำให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสร้างแรงบันดาลใจให้กับตนเอง หนึ่งจุดสี่ การเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำสื่อการสอนด้วยตนเอง เพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องที่ตนเองสอนอยู่เสมอในหลายรูปแบบ นอกจากนี้ยังต่อยอดให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดได้ด้วยตนเอง หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ข้าพเจ้าวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างหลากหลายและครอบคลุม ทั้งด้านพุทธิพิสัยหรือด้านความรู้ ด้านทักษะพิสัยหรือด้านทักษะด้านเจตพิสัยหรือด้านทัศนคติและดำเนินจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อประเมินนักเรียนดำเนินการวัดและประเมินการเรียนรู้ตามสภาพจริง เพื่อปรับปรุงพัฒนาถึงผลการเรียนรู้ต่อไป หนึ่งจุดหก จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล เช่นการจัดเด็กเก่งและเด็กอ่อนให้อยู่กลุ่มเดียวกัน เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หนึ่งจุดเจ็ด อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรมข้าพเจ้าปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีเพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงามตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ด้านที่สองด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียน เช่นงานธุรการในห้องเรียนแบบปอพหรือแบบทะเบียนแสดงผลอื่นๆ เป็นต้น สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าดูแลและช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบเช่น การออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อรวบรวมข้อมูลจัดแบบบันทึกข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคลเพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลของผู้เรียนและใช้ข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนาผู้เรียนต่อไป สองจุดสาม ปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆ ของสถานศึกษาข้าพเจ้าได้ร่วมงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพสถานศึกษาของสถานศึกษา เช่น การเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุในการทำทะเบียนเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างงานพัสดุ ระบบงาน อี จี พี ข้าพเจ้าสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยและมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาในการพัฒนาผู้เรียน ด้านที่สามด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพครูความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ทั้งในรูปแบบทางวิชาการหรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน ข้าพเจ้านางสาวลักษณาภูจำปาขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ